บทนำ Yamaha Grande สองพันยี่สิบห้า ความสง่างามที่ผสานเทคโนโลยี ในปี สองพันยี่สิบห้า Yamaha ได้เปิดตัว Yamaha Grande รุ่นใหม่ที่ไม่เพียงแค่อัปเกรดรูปลักษณ์ให้หรูหราและทันสมัยขึ้นเท่านั้น แต่ยังได้ผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้กับความสะดวกสบายที่ผู้ใช้งานต้องการ มอเตอร์ไซค์ออโตเมติกสไตล์พรีเมียมรุ่นนี้มาพร้อมดีไซน์โค้งมน สง่างามและเต็มไปด้วยความละเอียดอ่อนในการออกแบบ เพื่อตอบโจทย์ทั้งไลฟ์สไตล์และประสิทธิภาพที่แท้จริงสำหรับผู้ขับขี่ในเมือง ขีดขีดขีด ดีไซน์ใหม่เรียบหรูพร้อมความประณีต Yamaha Grande สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่สะท้อนถึงความพรีเมียมมากขึ้น ตั้งแต่ไฟหน้าแบบเลดที่ปรับปรุงรูปทรงให้เฉียบคมยิ่งขึ้น พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล เสริมความโดดเด่นในทุกมุมมองโครงสร้างตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่โค้งมน ให้ความรู้สึกนุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยความแข็งแรง มาพร้อมล้อแม็กดีไซน์ใหม่ขนาด สิบสอง นิ้วเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่และยังมีสีตัวถังใหม่ให้เลือกถึง ห้า เฉดสีทั้งแบบด้านและแบบเมทัลลิกเพื่อตอบโจทย์ความหลากหลายของผู้ใช้งาน ขีดขีดขีด ขุมพลังใหม่ Blue Core Hybrid รุ่นล่าสุด หัวใจสำคัญของ Grande สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องยนต์ Blue Core Hybrid Generation ใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อประหยัดน้ำมันและลดมลพิษยิ่งขึ้น มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ช่วยเสริมแรงบิดในจังหวะออกตัว ทำให้การขับขี่ลื่นไหลนุ่มนวลและตอบสนองได้ดีในทุกสภาพการจราจร นอกจากนี้ยังมีระบบ Stop and Start System ที่ช่วยลดการใช้น้ำมันขณะจอดรถ พร้อมระบบ Smart Motor Generator ที่ทำให้การสตาร์ทรถเงียบและรวดเร็วขึ้นกว่าเดิม ขีดขีดขีด ฟังก์ชันล้ำสมัยเชื่อมต่อชีวิตดิจิทัล Grande สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมหน้าจอ Full Digital Meter ที่สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Y-Connect บนสมาร์ทโฟนเพื่อดูข้อมูลการขับขี่ตรวจสอบสถานะรถและแจ้งเตือนการบำรุงรักษาได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีระบบ Smart Key ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานและความปลอดภัยด้วยฟังก์ชัน Immobilizer และปุ่มค้นหารถในที่จอดตัวรถยังมีช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขณะเดินทาง ขีดขีดขีด ความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกการขับขี่ ในด้านความปลอดภัย Yamaha Grande สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกที่ทำงานร่วมกับระบบ เอ บี เอส ช่วยให้การเบรกมีความแม่นยำและลดความเสี่ยงจากการล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน ระบบช่วงล่างที่ได้รับการจูนใหม่ให้เหมาะกับถนนเมืองไทย ทั้งการซับแรงสั่นสะเทือนและความมั่นคงในการเข้าโค้ง Grande สองพันยี่สิบห้า ยังมีน้ำหนักตัวรถที่เบาเพียงประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ทำให้ควบคุมง่ายและเหมาะกับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย ขีดขีดขีด สรุป ความลงตัวของสไตล์ประสิทธิภาพและเทคโนโลยี Yamaha Grande สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นมอเตอร์ไซค์ออโตเมติกที่รวมเอาความหรูหรา ประสิทธิภาพและเทคโนโลยีมาไว้ในคันเดียวได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพาหนะที่ไม่ใช่แค่ใช้เดินทาง แต่ยังเป็นสไตล์ชีวิตที่บ่งบอกความเป็นตัวตน สำหรับใครที่กำลังมองหารถสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมที่ขับง่าย ประหยัดน้ำมันและมาพร้อมความล้ำสมัย Grande สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม